พระอาทิตย์ตกดินจ้า พระอาทิตย์ตกดินสวยๆยามพอแลงวิวสวย อากาศดีนะคะ พี่น้อง อากาศดี แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ พี่น้อง สวยงามมากเลยค่ะยามพอแลงค่ะ วิวประมาณนี้ทุกมื้อ ตกหม้องนี้ทุกมื้อค่ะพี่น้อง พระอาทิตย์ตกดินยามพอแลงวิว สวยงามมากเลยค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งงามบ่จ้ะ วิวงามมากๆเลยจ้ะยามพอแลงค่ะ นักท่องเที่ยวก็หลายจ้ะ นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวหลาย มาถ่ายทำคลิปก็หลาย ดาราก็มาหลาย นางแบบก็มาหลาย นักเที่ยวต่างชาติก็มาหลาย กองถ่ายก็มาดูค่ะ มุมนี้เป็นมุมที่สวยที่สุดเลยค่ะ สวยที่สุดเลยค่ะ งามที่สุด เพิ่นสิมาใช้กองถ่ายนะคะ กองถ่ายต่างประเทศ กองถ่ายของไทยหรือมาถ่ายทำ MV ก็มีนะคะพี่น้อง มาถ่ายทำ MV ก็มีค่ะ เพราะตรงนี้จะเป็น จุดชมวิวนะคะ ไฮไลท์ที่สวยที่สุดของ ท่าเรือวัดโพธิ์ค่ะพี่น้อง สวยงามมากเลยค่ะ พระอาทิตย์ตกดิน ยามค่อแลงค่ะพี่น้อง นี่ล่ะสาวภาก็มาถ่ายทำคลิปให้เบิ่ง สาวภาก็มาเฮ็ดโออยู่หม้องนี้ซุมื้อค่ะ มารดน้ำต้นไม้ มาล้างห้องน้ำ มากวาดพื้น ถูพื้น กวาดบันได ถูบันได แล้วก็ มากวาดใบไม้ค่ะ กวาดใบไม้แล้วก็เก็บใบไม้ค่ะ เก็บใบไม้แล้วก็ มารดน้ำต้นไม้ยามพอแลงค่ะพี่น้อง รดน้ำต้นไม้ยามพอแลงแล้วก็สิ มาถ่ายทำวิวทิวทัศน์ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งค่ะพี่น้อง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง วิวทิวทัศน์พระอาทิตย์ตกดินยามพอแลงค่ะ เป็นวิวที่สวยมากเลยค่ะ พี่น้องก็อยากถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะคะพี่น้อง พระอาทิตย์ตกนี่คือจั่งเราเห็นอยู่ใกล้ๆเลยพี่น้องบ่ไกลเลย เดี๋ยวเห็นอยู่ใกล้ๆค่ะ อยู่ ท่าเรือวัดโพธิ์ อันทางพุ้นทางพระอาทิตย์ตกดินก็ เป็นวัดอรุณค่ะพี่น้อง ห่างกันบ่ฮอดครึ่งกิโลเลยพี่น้อง สวยงามมากๆเลยค่ะ วิวทิวทัศน์งามมากเลยค่ะ พี่น้อง สวยงามมากค่ะ มาถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งค่ะ วิวทิวทัศน์ นะคะ ความสวยงามของ พระอาทิตย์กำลังลาลับขอบฟ้ายามแลงค่ะพี่น้อง เป็นจุดไฮไลท์จุดชมวิวแล้วก็เป็นจุดที่อากาศดีนะคะ คนไทยต่างชาติ เพื่อนต่างชาติเฮาต่างประเทศก็มา กินลมชมวิวค่ะซื้ออาหารมานั่งกินอยู่นี่หลายค่ะ เป็นจุดไฮไลท์ที่สวยงามที่สุดค่ะยามค่อแลงค่ะ เพิ่นสิมาถ่ายพระอาทิตย์ตกดินหรือว่า อีตะเวนตกดินนะคะพี่น้อง งามบ่พี่น้องว่างามบ่สาวภาว่างามเลยค่ะ เนี่ยกำลังตกดินกำลังงามมาถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งค่ะ อย่างงามเลยค่ะ จ้าเลยพระอาทิตย์ค่ะ ขนาดค่ำแล้วก็ เหลียวเบิ่งบ่ได้อะค่ะแสบตาค่ะ เหลียวเบิ่งบ่ได้ค่ะ มันแสบตา นะคะ พระอาทิตย์จ้าเลยค่ะ เบิ่งบ่ได้เบิ่งตรงๆบ่ได้ค่ะ มันจะแสบตาวินหัวเลยค่ะ แสงพระอาทิตย์ค่ะ แต่ว่าก็งามค่ะ สวยงามมากๆ เลยค่ะ ยามค่ำแลงก็สิมีเรือนักท่องเที่ยว เรือโป๊ะนะคะ ลากจูงสินค้า เรือนักท่องเที่ยวตามโรงแรมต่างๆ ค่ะ มาล่องเรือยามค่ำแลงนะคะ เพิ่นก็สิมาจอดตรงท่าเรือวัดอรุณให้นักท่องเที่ยวได้เบิ่งค่ะพี่น้อง มันจะเป็นจุดถ่ายรูปที่งามอะค่ะพี่น้อง บอกบ่ถูก อธิบายบ่ถูกนี่ค่ะ เรือนักท่องเที่ยวมีแต่ต่างชาติเด้อค่ะ ต่างชาติเพิ่นมาล่องเรือนะคะ มาคันใดก็เต็มหม้อกอกแมกแกกสู่คันเลยพี่น้อง เป็นจุดไฮไลท์ที่สวยงามมากๆ เลยค่ะพี่น้อง งาม งาม งามอีหลีค่ะ จุดสวยงาม งามจริงๆ ค่ะ มื้อนี้นักท่องเที่ยวหลายคักค่ะ นักท่องเที่ยวหลาย นักท่องเที่ยวต่างชาติหลายมากๆ เลยค่ะ เรือหางยาวก็หลาย โป๊ะก็หลายค่ะพี่น้องนะคะ ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ จุดชมวิวที่สวยที่สุดค่ะ นี่พระอาทิตย์กำลังลาลับขอบฟ้าแล้วค่ะ ลงไปเคิ่งหน่วยแล้ว สวยบ่คะพี่น้อง งามบ่ สาวภาว่างามเลยค่ะ อย่างงามอย่างสวยเลยค่ะ จุดไฮไลท์ที่สวยงามมากที่สุดค่ะ ของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะพี่น้อง เบิ่ง พระอาทิตย์กำลังสิตกดินค่ะพี่น้อง กำลังลาลับขอบฟ้าอย่างสวยอย่างงามเลยค่ะพี่น้อง สวยบ่ค่ะ สวยงามมากค่ะ วิวสวย อากาศดี ลมเย็นว้อยว้อยค่ะพี่น้อง ลมเย็นเย็น สูดอากาศปลอดโปร่งได้ในกรุงเทพฯนะคะพี่น้อง นี่นะคะ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาเที่ยวหลายค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายค่ะ